สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันนะคะ วันนี้เรามีตำนานรักอมตะเรื่องหนึ่งที่เล่าขานกันมานานมากๆ มาฝากกันค่ะ เป็นเรื่องความรักของพระร่วงเจ้ากับนางทองที่เขานางทอง ซึ่งเรื่องนี้แพร่หลายมากจริง ๆ มีหลายสำนวนเลยนะคะ แต่ว่าแก่นเรื่องหลักๆเนี่ยก็ยังคล้ายๆเดิมค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็เป็นตำนานฉบับหนึ่งนะคะ ที่เล่าตั้งแต่แบบว่าจุดเริ่มต้นความรักเลย ไปจนถึงอุปสรรคต่างๆ แล้วก็มีเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ด้วยค่ะ เราก็จะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเพื่อให้เข้าใจแก่นของตำนาน แล้วก็ความเชื่อที่อาจจะซ่อนอยู่ข้างใต้นะคะ
ครับตำนานแบบนี้มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนความเชื่อ จินตนาการของคนสมัยก่อนนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องรักๆใคร่ๆอย่างเดียว แต่มีการผูกเรื่องเข้ากับบุคคลสำคัญ อย่างพระร่วงเจ้าด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือใช้อธิบายที่มาของชื่อสถานที่ หรือปรากฏการณ์บางอย่างในท้องถิ่นนั้นๆ ครับผม
อ๋อค่ะ น่าสนใจมากเลย งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องราวความรักเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นเรื่องเนี่ยยังไงคะ
เรื่องเปิดมาที่นางเอกเลยค่ะ ชื่อนางทอง เป็นสาวชาวบ้านเมืองบางพาน แต่บางตำนานก็บอกว่าเป็นถึงลูกสาวเจ้าเมืองเลยนะคะ แต่จุดร่วมคือสวยมากค่ะ สวยแบบใครเห็นก็ต้องหลงรักเลย แล้วความสวยนี่แหละค่ะ ที่แบบนำเรื่องมาให้เลย เรื่องแรกก็คือมีพญานาคราชค่ะ มาเห็นนางทองเข้า ก็เกิดหลงรักมาก
ค่ะ หลงรักแบบ
ๆ ค่ะ หลงรักแบบหัวปักหัวปำเลย ถึงขั้นแบบใช้อิทธิฤทธิ์กลืนนางเข้าไปในท้องเลยนะคะ กะว่าจะพาไปอยู่เมืองบาดาลด้วยกัน
ประเด็นเรื่องความงามนำภัยนี่ เจอบ่อยนะคะ ในนิทานปรัมปรา มันอาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผู้หญิงในสมัยก่อนหรือพลังของความงามที่มันดึงดูดได้ทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายเข้ามานะคะ
ค่ะ แล้วตอนนั้นมีใครมาช่วยนางทองไหมคะ
โชคดีมากค่ะ จังหวะนั้นพอดีเลย พระร่วงเจ้าแห่งสุโขทัยเสด็จผ่านมาพอดี และพระองค์ก็มีอิทธิฤทธิ์ใช่ไหมคะ ก็เลยล่วงนางทองออกมาจากท้องพญานาคได้สำเร็จปลอดภัยค่ะ
ครับผมเป็นวีรบุรุษมาช่วยนางเอกเลย
ใช่เลยค่ะ และพอพระร่วงเจอนางทองก็แน่นอนค่ะ ความงามของนางก็เป็นที่ต้องตาต้องใจพระร่วงเหมือนกัน สุดท้ายก็ได้อภิเษกกันค่ะ พระร่วงรับนางทองเป็นมเหสี และก็สร้างตำหนักให้อยู่บนเขา ที่ต่อมาก็เรียกกันว่าเขานางทองตามชื่อของนางเลย
ครับผม
แต่ในตำนานก็เล่าอีกนะคะว่าพระร่วงเนี่ยมีสนมเอกอีกคนด้วย เป็นหญิงชาวบ้านชื่อนางคำบางทีก็เรียกนางพันนะคะ แล้วก็สร้างตำหนักให้อยู่ที่เขานางคำหรือเขานางพันเหมือนกัน
การเชื่อมชื่อคนกับชื่อสถานที่แบบนี้ มันทรงพลังนะครับ มันทำให้เรื่องเล่าดู
แบบจับต้องได้มากขึ้น คือทุกครั้งที่คนพูดชื่อเขานางทอง เขานางคำเรื่องราวพวกนี้มันก็จะ ผุดขึ้นมาในใจด้วย มันไม่ใช่แค่บอกที่มาชื่อ แต่เหมือนทอเรื่องเล่าเข้ากับพื้นที่จริง ๆ เลยนะครับ
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แล้วชีวิตคู่ของพระร่วงกับนางทอง หลังจากนั้นก็ราบรื่นดีไหมคะ
ก็ไม่เชิงว่าราบรื่นจะอ่อนนะคะ มีเหตุการณ์น่าสนใจเกิดขึ้นอีกค่ะ คือมีอยู่วันหนึ่งพระร่วงต้องเสด็จกลับสุโขทัยชั่วคราว ส่วนพระมเหสีทอง ซึ่งในตำนานจะเน้นว่าท่านขยันมากเรื่องทอผ้า ก็ไปซักผ้าอ้อมค่ะ ที่สระน้ำใกล้ๆตำหนักแพริมคลองใหญ่ ที่พระร่วงเคยสร้างไว้ให้
ผ้าอ้อมนี่แสดงว่าอาจจะมีพระโอรสแล้ว
ก่อนน่าจะประมาณนั้นนะคะ ตำนานไม่ได้บอกชัด แต่การซักผ้าอ้อมก็บ่งชี้ไปทางนั้น แล้วที่นี้ล่ะค่ะ เกิดเรื่องปาฏิหาริย์ขึ้น คือตอนที่กำลังตากผ้าอ้อมเนี่ย พื้นที่ตรงนั้น ตามตำนานว่าพระร่วงเคยสาปไว้ ไม่ให้มีต้นไม้ขึ้นเลย จะได้โล่งๆเหมาะตากผ้า นางทองก็กังวล กลัวผ้าจะไม่แห้งทันตะวันตกดิน ก็เลยเผลออุทานออกมา เป็นทำนองเพลงกล่อมเด็กเก่าๆนะคะ ท่านอุทานว่า ตะวันเอยอย่ารีบจร นกเอยอย่ารีบนอน หักไม้ค้ำตะวันไว้ก่อน กลัวผ้าอ้อมเนื้ออ่อนจะไม่แห้ง
ค่ะผมจำได้จำได้ แล้วเชื่อไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ตะวันหยุดจริง ๆ ค่ะ หยุดนิ่งอยู่กับที่เลย ไม่เคลื่อนไปไหน รอกระทั่งถ้าอ้อมแห้งสนิทจริง ๆ ตะวันถึงค่อยโคจรต่อไปตามปกติค่ะ
โห เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ 1. คือตอกย้ำความขยันของนางทอง 2. คือปาฏิหาริย์ที่มันเกิดจากการกระทำธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ แต่คำถามคือพลังหยุดตะวันเนี่ยมาจากไหน ตัวนางทองเอง หรือบารมีพระร่วง ตำนานก็เปิดให้คิดนะครับ น่าสนใจดี
ใช่ค่ะ เป็นปาฏิหาริย์ที่แบบ ชวนคิดจริง ๆ แต่ดูเหมือนเคราะห์ของนางทองยังไม่หมดนะคะ
ครับยังมีอีก
ใช่ค่ะ มีอุปสรรคมาอีกรอบ คราวนี้เป็นจระเข้ยักษ์ค่ะ อยู่ที่คลองใหญ่หน้าวังเมืองบางพาน ที่เดิมที่นางทองไปซักผ้าอ้อมนั่นแหละค่ะ แล้วจระเข้ตัวนี้ ก็เหมือนพญานาคเลยค่ะ คือมาหลงรักนางทองเข้าอีก
อ้าว มาอีกแล้ว
ค่ะมาอีกแล้ว แล้ววันหนึ่งตอนนางทองลงอาบน้ำในคลอง จระเข้ยักษ์ก็รออยู่แล้ว ก็พรวดขึ้นมาเลยค่ะ คาบนางทองไปเลยกะจะเอาไปเป็นเมียเหมือนกัน
การเจอสัตว์ร้ายรอบสองนี่ ก็น่าคิดนะครับ ถ้าพญานาคตั้งตัวแทนจากบาดาล จระเข้ก็เหมือน อันตรายที่ใกล้ตัวกว่า อยู่ในน้ำแถวๆนั้นเลย การที่นางเอกโดนลักพาตัวซ้ำสองนี่ มันอาจจะย้ำเรื่องความเปราะบาง หรือสร้างสถานการณ์ให้พระเอกโชว์ฝีมืออีกรอบก็ได้นะครับ
แล้วครั้งนี้พระร่วงมาช่วยทันอีกไหมคะ
ทันค่ะ จังหวะพอดีมากๆอีกแล้ว เหมือนฟ้าลิขิตเลย เป็นตอนที่พระร่วงเสด็จกลับจากสุโขทัยพอดี พอกลับมาไม่เจอนางทองก็ร้อนใจเลยค่ะ ถามหาสัตว์แถวนั้น ทั้งนกทั้งกวางว่าเห็นนางทองไหม
ค่ะ
แล้วพวกสัตว์ก็บอก
บอกค่ะ บอกว่านางทองโดนจระเข้คาบไปแล้ว พอพระร่วงได้ยินเท่านั้นล่ะค่ะ ก็รีบตามไปทันทีเลย แล้วก็มีปาฏิหาริย์อีกนะคะตอนนี้ คือทางที่พระองค์ตามไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นป่ารกแค่ไหน พอพระองค์เดินผ่านปุ๊บ ก็กลายเป็นทางเรียบทางเกวียนขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
การสร้างทางได้เองนี่ชัดเจนเลยครับ เป็นสัญลักษณ์อำนาจของผู้นำหรือกษัตริย์เลยนะ บ่งบอกถึงการบุกเบิกสร้างความเจริญได้
ค่ะ แล้วระหว่างทางที่รีบตามไปก็มีอีกเรื่องแทรกเข้ามาใช่ไหมคะ ที่กลายเป็นตำนานย่อยไปอีก
ครับ เรื่องที่หมู่บ้านนาป่าแดง
ใช่ค่ะ คือพระร่วงเสด็จผ่านหมู่บ้านนี้ ปัจจุบันคือบ้านนาป่าแดงนี่แหละค่ะ แล้วก็ทรงหิวน้ำมาก ก็เลยเอ่ยปากขอน้ำชาวบ้านแถวนั้น บอกว่าข้าหิวน้ำจังเลย ขอน้ำกินหน่อยได้ไหม ประมาณนี้ค่ะ
ครับ แล้วชาวบ้านว่าไงครับ
ชาวบ้านอาจจะไม่รู้ว่าเป็นใคร หรืออาจจะห่วงน้ำก็ไม่ทราบนะคะ ก็ตอบไปว่าน้ำข้าไม่มี ทีนี้อย่างที่รู้กันว่าพระร่วงมีวาจาสิทธิ์พูดอะไรเป็นจริงใช่ไหมคะ พอได้ยินแบบนั้นก็เลยตรัสกลับไปว่า เออ อย่างนั้นพวกมึงก็ไม่ต้องมีน้ำกินตลอดไป
โหแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วตำนานก็ว่าตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านนาป่าแดงก็เลยแห้งแล้งขาดน้ำกินน้ำใช้มาตลอด คนแถวนั้นก็ยังเชื่อกันว่าเป็นเพราะคำสาปนี้ค่ะ
เรื่องวาจาสิทธิ์นี่สำคัญมากนะครับ ในตำนานแบบนี้มันแสดงอำนาจเหนือมนุษย์ แต่ขณะเดียวกันมันก็ทำหน้าที่หลายอย่างหนึ่งคือ อธิบายปรากฏการณ์อย่างความแห้งแล้งที่นาป่าแดง ที่อาจจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่ตำนานก็ให้คำอธิบายทางวัฒนธรรม เชื่อมกับอดีตไป 2. คือให้บทเรียนทางศีลธรรม เรื่องน้ำใจ เรื่องการปฏิบัติต่อผู้มีอำนาจ แต่ก็น่าคิดนะครับว่าคำสาปมันดูรุนแรงไปไหม อาจจะสะท้อนเรื่องอำนาจเด็ดขาดสมัยก่อนด้วย
ใช่ค่ะ เป็นการใช้ตำนานอธิบายสภาพท้องถิ่น พร้อมกับสอนใจไปในตัว แล้วหลังจากนั้นพระร่วงตามจระเข้ทันไหมคะ
ทันค่ะ ในที่สุดก็ตามไปทันจระเข้ยักษ์ที่คลองสายหนึ่ง ปัจจุบันเรียกคลองทองแดงค่ะ บริเวณที่ตอนนี้เป็นหมู่บ้านชื่อบ้านจระเข้ปูน
อ๋อครับ ถึงที่มาของชื่อแล้ว
ใช่ค่ะ พอจระเข้อยู่เห็นพระร่วงตามมาทัน ก็รู้ตัวแล้วว่าสู้ไม่ได้แน่ จวนตัวแล้วก็เลยกลืนนางทองลงท้องไปอีกรอบ
ใช้วิธีเดิมเลยค่ะ แต่งวดนี้พระร่วงไม่รอแล้วค่ะ ใช้ฤทธิเดชสาปให้จระเข้ตัวนั้นกลายเป็นหินอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็ว่ากันว่าโขดหินรูปจระเข้หรือที่คนจินตนาการว่าเป็นรูปจระเข้นะคะ ก็ยังอยู่ตรงนั้นทำให้เรียกกันว่าบ้านจระเข้ปูนมาจนทุกวันนี้ค่ะ
นี่คือ บทสรุปที่สมบูรณ์ในตัวเองตามตรรกะของตำนานเลยนะครับ คือปิดฉากการผจญภัย ช่วยนางเอก ซึ่งก็น่าจะช่วยออกมาได้แหละครับ แต่ตำนานไม่ได้เน้นตรงนั้น แล้วก็ที่สำคัญคือ ใช้อธิบายลักษณะภูมิศาสตร์ที่เห็นได้จริง คือหินรูปจระเข้แล้วก็ชื่อหมู่บ้านจระเข้ปูน ตอกย้ำความเชื่อมโยงเรื่องเล่ากับสถานที่อีกครั้ง การกลายเป็นหินก็เหมือน การลงโทษ การหยุดภัยคุกคามครับ
ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเราได้เห็นอะไรจากตำนานนี้บ้างคะ ลองสรุปกันนิดนึง เราเห็นเรื่องความรักที่เริ่มจากความงาม แต่ก็เจออุปสรรคใหญ่ๆสองครั้งเลยนะคะ ทั้งพญานาคทั้งจระเข้ได้เห็นปาฏิหาริย์ของนางทอง ที่แบบแค่อุทานก็หยุดตะวันได้ แล้วก็เห็นอิทธิฤทธิ์วาจาสิทธิ์ของพระร่วง ที่เป็นทั้งฮีโร่ช่วยคนรัก แล้วก็คุ้มครองธรรมชาติ สร้างทาง หรือแม้แต่สาปแช่งได้ด้วย
ถ้ามองภาพรวมนะครับ ตำนานเรื่องนี้ผสมหลายอย่างลงตัวมาก มีทั้งรักโรแมนติก มีเรื่องเหนือธรรมชาติ ปาฏิหาริย์มีเรื่องกรรม เรื่องผลการกระทำ แล้วก็บทบาทสำคัญมาก ๆ คือการอธิบายที่มาชื่อสถานที่ต่างๆ เขานางทอง เขานางคำ บ้านจระเข้ปูน หรือแม้แต่อธิบายลักษณะภูมิศาสตร์ อย่างลานตากผ้า หรือความแห้งแล้ง สิ่งเหล่านี้มันช่วยสร้างความผูกพันระหว่างคน เรื่องเล่าแล้วก็ดินแดนที่เขาอยู่ทำให้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมันมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ
ก็น่าพิจต่อนะคะว่าตำนานท้องถิ่นแบบนี้ ถึงจะดูเหนือจริงมากๆ มีปาฏิหาริย์เยอะแยะ แต่กลับมีบทบาทสำคัญจริง ๆ ในการหล่อหลอมความเข้าใจของผู้คนที่มีต่ออดีต ต่ออัตลักษณ์ชุมชน แล้วก็สร้างความผูกพันกับแผ่นดินเกิดได้อย่างไร
ใช่ครับ เรื่องเล่าพวกนี้อาจจะไม่ได้ให้ข้อเท็จจริงเป๊ะๆตามหลักฐานประวัติศาสตร์ แต่มันบันทึกความจริงทางความรู้สึกเอาไว้ บันทึกความเชื่อ ค่านิยม จินตนาการของคนยุคนั้นๆ ซึ่งมิติพวกนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ
บางทีสิ่งที่น่าสำรวจต่อไปอาจจะไม่ใช่แค่ถามว่าตำนานนี้จริงหรือไม่จริง แต่เป็นการถามว่าตำนานเหล่านี้ยังบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับวิธีคิด ความเชื่อความสัมพันธ์ของคนกับสิ่งแวดล้อมในอดีต แล้วมันส่งผลต่อปัจจุบันยังไง อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราลองกลับไปคิดกันต่อนะคะ